ท่านผู้ชมคะกลุ่มบริษัทบางจากเขาผนึกกำลังกับพันธมิตรเติมสุขสู่สังคมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะโดยมีคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทบางจากและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคลถวายราชสดุดีร่วมกับผู้บริหารและพนักงานกลุ่มบริษัทบางจากผู้บริหารองค์กรพันธมิตรองค์กรเพื่อสังคมองค์กรในพื้นที่ชุมชนเพื่อนบ้านและประชาชนค่ะ คุณชัยวัฒน์บอกว่าปี 2567 ไม่เพียงเป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาแต่ยังเป็นปีที่บางจากดำเนินธุรกิจมาครบ 40 ปีก้าวสู่ทศวรรษที่ 5 บางจากจึงได้จัดโครงการเติมสุขสู่สังคมขึ้นเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและร่วมกับองค์กรพันธมิตรในการปฏิบัติภารกิจสาธารณกุศลในรูปแบบต่างๆถือเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่จะช่วยสร้าง ecosystem ในการดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับประเทศไทยค่ะ